ปลูกคะน้ายอดซะหน่อย รอลุ้น ให้แกะซองมาแล้วเอาหวานๆเลยโรยไว้นะ ทำเมล็ดพันธุ์แข็งแรงเดี๋ยวก็งอกมาเอง ดินนี้เป็นดินหมัก ที่หมักเศษอาหารไว้นะ ที่เหลือได้ไปโรยมองอื่น แค่นี้แหละ พอดีฝนตกไม่ต้องรดน้ำ รอลุ้น ว่าจะได้กินหรือไม่ได้กิน พอดีฝนเขาลงเม็ดก็เลย จริงๆมองเนี้ยปลูก ถั่วฝักยาวสีแดงไว้นะ ทีนี้โดนหอยทากกินหมดเลย แล้วตรงนี้หม่องนี้มันจะเหลือหรือไม่เหลือก็ไม่ ต้องรอลุ้น เนี่ยพี่เขามาเฝ้าอยู่พี่เขาเนี่ยฮะ พี่เขามาเฝ้าเนี่ย คือเราปลูก ถั่วฝักยาวไว้เยอะนะ หลายต้นมากเลย ทยอยหมดไปทีละต้นทีละต้นน่ะ คิดดู สิ มารอลุ้นกันว่าจะได้กินไหม เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเอาไปโรยหวานๆไว้ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน วันนี้จนพรุ่งนี้รวย วันนี้รวยพรุ่งนี้จน วันนี้สุขภาพแข็งแรง พรุ่งนี้ล้มป่วย วันนี้มีงานทำพรุ่งนี้ตกงาน เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยชีวิต ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆเด้อ ไปละ แค่นี้นะ